สวัสดีสมาชิก Gubonsai ทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Gubonsai Workshop นะครับ วันนี้นะฮะ Gubonsai Workshop นะครับ ผมก็จะขอเปิดตัวนะครับน้องใหม่ นะครับใน ค่าย Gubonsai นะครับ ต้นนี้นะครับก็คือ หมากเมเปิลนั่นเองนะครับ ไม่ใช่สมุนไพรนะครับ ครับผมสำหรับหมากเมเปิลต้นนี้เนี่ยนะครับก็เป็น หมากเมเปิลต้นที่2นะครับที่ผม ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ ลงไปในช่อง Gubonsai นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีต้นหนึ่งที่เป็นทรงสูงนะครับ ที่ทำทรงคล้ายๆลักษณะของเมเปิลญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้มาต้นนี้เนี่ย ลักษณะต้น จะไม่สูงเท่าต้นนั้นนะครับจะค่อนข้าง สั้นกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ลักษณะของการจัดกิ่งก็จะยังคงเหมือนเดิมนะครับจะพยายามจัดให้เป็น ทรงคล้ายๆกับเมเปิลของญี่ปุ่นนะครับ โอเคฮะวันนี้ จะทำอะไรนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็จะคัดกิ่งนะฮะ จะเห็นว่ากิ่งเนี่ยค่อนข้าง เยอะนะครับแล้วก็แตกรายละเอียดออกมาให้ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่เห็นมีอาการเหี่ยวๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับถ้าไม้ท่านใดเป็นแบบนี้ก็คือแค่ ขาดน้ำนะครับ หมากเมเปิลนี่เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะครับแล้วก็ จริงๆแสงแดด ไม่ชอบแดดจัดนะครับชอบแดดแบบ รำไรนะครับอาจจะโดนได้ช่วงเช้าๆสักประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยขอให้เขาได้อยู่ในร่ม ที่มี แสงสว่างส่องถึงแค่นั้นก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นต้นนี้เนี่ยก็ ด้วยความที่กิ่งก้านเขาออกมาเยอะนะฮะ ทำให้บางทีน้ำที่ลดไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตอนเย็นอาจจะไม่พอนะครับ ก็อาจจะต้อง คัดกิ่งเคลียร์กิ่งออกนะครับจริงๆไม่ควรจะปล่อยให้กิ่งเขา ยาวขนาดนี้ก็ควรจะคัดได้แล้วตั้งแต่ กิ่งที่ไม่ได้ยืดยาวขนาดนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะทำการคัดกิ่งนะครับอาจจะมีเข้าลวดจัดทรงบ้างเล็กน้อยจะไม่เปลี่ยนกระถางนะครับเพราะว่ากระถางเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับใส่กระถางสวยด้วยนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานนะฮะ โอเค ครับผมระหว่างคัดกิ่งเนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึงหมากเมเปิลกันนิดหนึ่งนะครับ ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ เกี่ยวกับหมากเมเปิลนะครับก็คือลองสืบค้นดูนะครับปรากฏว่าไปเจอ ต้นคนทีเขมานะครับซึ่งลักษณะใบลักษณะ ดอกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับหมากเมเปิลแต่ว่า อีกข้อมูลหนึ่งก็บอกว่าเป็นไม้ที่นำเข้ามาจากไต้หวันนะครับโดยอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะ แต่ จริงๆแล้วไม่ว่าเขาจะมาจากไหนนะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นไม้ประเทศอะไรแต่พอมาอยู่ในบ้านเราเนี่ย เขา มีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างทนนะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็ โตเร็วนะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการชำกิ่งก็ได้นะครับตอนกิ่งก็ได้นะฮะ แต่เมล็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาเนี่ยก็เห็นมีดอกนะครับ อาจจะมีเม็ดบ้างแต่ว่ามันจะเป็น เล็กๆนะครับ ซึ่ง เวลาที่มันร่วงลงไปเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามันจะงอกอะไรขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่แน่นะบางท่านอาจจะเพาะเมล็ดได้นะฮะ แต่จริงๆแล้วปักชำนี่ง่ายมากนะครับก็แค่ตัดไปแล้วก็ ปัก ก็เกิดนะครับก็ออกรากเหมือนกันนะฮะ อย่างต้นนี้ก็มาจากกิ่งชำนะครับ นะฮะ ก็เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ลองหามาเลี้ยงได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มแพร่หลายในบ้านเราแล้วนะครับ โอเคครับผมก็จะวางทรงไว้ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะทำการ ริดใบนะครับแล้วก็ ถ้ามีกิ่งไหนที่มันยืดยาวอยู่ผมก็จะตัดลงแล้วก็เข้าลวดนะครับแล้วก็จัดส่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะลองถอดลวดดูว่าลวดที่เข้าไว้เนี่ยมัน กิ่งมันคงสภาพหรือเปล่าหรือว่ามันยังคลายออกอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะ เคลียร์กิ่งด้านล่างนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีกิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็ตัดออกไปนะฮะ คือทำไงถึงรู้ว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการนะครับผมจะดูจาก คือเรามีกิ่งฝั่งนี้เป็นกิ่งเมนนะครับพอมันมาออกฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยมันจะทำให้ไม้ดู ไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยต้องเคลียร์ออกแล้วก็เลือกไว้ด้านใดด้านหนึ่งหรือถ้ามันจะอยู่คนละด้านกันน่ะมันต้องสลับหว่างมันจะต้องไม่ตรงกันนะครับนี่เป็นหลักการนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึง ต้นคนทีเขมานะครับที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆกับต้นหมากเมเปิลซึ่ง ถ้าข้อมูลอันไหนที่ผมบอกผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ชัวร์ว่ามันเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดลอง search ดูใน Google เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเหมือนกันมากนะครับ นะฮะแล้วก็ต้นคนทีเขมาเนี่ยจริงๆเป็นมีสรรพคุณทางยาเยอะมากนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองหาข้อมูลดูได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการริดใบครับ โอเคครับก็ทำการริดใบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะทำการแกะลวดนะครับที่พันๆอยู่เนี่ยนะฮะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยว หลังจากแกะลวดเสร็จผมก็จะทำการเข้าลวดนะครับ กิ่งที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าไม้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามไม้ต้นนี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าท่านใดที่ ชอบหมากเมเปิลนะครับ ก็ฝากด้วยต้นนี้นะฮะเป็นน้องใหม่ใน สวน Gubonsai นะครับ โอเคครับก็เข้าลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังต้องรอรายละเอียดอีก สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า กิ่งหลักเนี่ยน่าจะโอเคแล้วนะครับ มีกิ่งนี้ที่มันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวจะพยายามเลี้ยงให้โตนะครับ แล้วก็รายละเอียดด้านบนเดี๋ยวพอปิดด้านบนแล้วเนี่ยก็ น่าจะ ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับยังไงก็ ฝากติดตาม น้องใหม่ต้นนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ช่อง Gubonsai workshop นะครับ ก็ถ้ามีส่วนไหนที่ผมทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปวิดีโอในช่องของ Gubonsai เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับกับต้น หมากเมเปิลต้นนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ